เดี๋ยวเราจะจอดซื้อของฝาก ยี่สิบนาทีนะครับ
ยี่สิบนาที
เดินดงรถก็หมดเวลาแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ท่านใดต้องการของทะเลนะครับ
ซื้อขนมไปเถอะไปเบิ่งปลาหมึกด้วย แพงอยู่เนาะ เออ
ด้านในได้เลยนะคะ
ซื้อขนมไปฝากแต่ซื้อขนมไปฝากแต่สาม
เลยค่ะ ปลาหมึกสองร้อยที่ร้อยแปดสิบสาม
ร้อย
ร้อย
เก้าสิบบาทได้เลยนะคะ
ร้อยคิดเก้าสิบบาทได้เลยจ้ะ
ห้าร้อยได้นะคะ
เรียกทอดสามถุงห้าร้อย
ขนมสามห่อร้อยด้านในก็มีนะคะ
ด้านในได้เลยค่ะ
ราคาเหมือนกันทุกอย่างเลยจ้า
ปลาหมึกปลาหวานชิมก่อนได้เลยนะคะหนึ่งร้อยลดเหลือเก้าสิบบาทนะทุเรียนทอดเข้าไปชิมด้านในได้
สามอย่างร้อยก็มีด้านในได้เลยนะคะ
อันละร้อยลดเหลือเก้าสิบบาททุกอันเลยค่ะ
ถามได้นะคะ
ด้านในสามแพ็คร้อยเข้าไปดูได้ก่อนได้เลยค่ะ
ว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบได้นะคะ
อันละร้อยลดให้
ถุงละร้อย
อันนี้สองค่ะ
เบิ่งทุเรียนเลย
ของแม่สาวแล้วค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ก่อนได้นะคะ
เข้าไปดูได้ค่ะ กล่องละร้อยแพ็คละร้อยคิดเก้าสิบได้เลยถ้าห้าสิบคู่ละเก้าสิบได้จ้ะ
ข้างในเป็นสามห้าสามห่อร้อยนะคะถุงละร้อยคิดเก้าสิบได้เลยค่ะ
เจ้าภาพคอยเดินหาอย่างไร
ไม่อร่อยตลาดนี้นะครับลดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินค้าใหม่ๆนะพี่ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่นะพี่ชิมด้วยนะครับทุเรียนอบร้อนๆ
ซอยอ่ะ สดอันนี้ค่ะ ของสดเมื่อใดเราจะได้กิน
พี่ชิมเลยน้ำจิ้มแซ่บๆพี่จิ้ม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 เลย นะครับลดแค่สิบบาทนะลดอ่า ลดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ ทุเรียนอบร้อนๆพี่ มันเป็นรอยจิ้มจิ้มเลยนะพี่ขายสิบบาท